สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนุ่นนะคะ นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 วันนี้นุ่นมีรถราคาเบาๆนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ เป็น Honda City คันนี้เลย ปี 2009 นะคะ เป็นรุ่น 1.5 SV นะคะ บอกเลยว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆนะคะสำหรับราคาขายนะคะอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนๆนะคะ ก็ออกได้ทุกอาชีพค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวนุ่นจะพามาดูการออกแบบกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ Honda City นะคะ บอกเลยว่าเป็นแบรนด์แข็งมากนะคะ กระจังด้านหน้านี่ยังเป็นแบบเมทัลลิกสีเทาเงานะคะ บอกเลยว่า ยังคงความเป็น Honda มากๆเลยนะคะคันนี้สำหรับชุดโคมไฟนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะและสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยถึงรถจะปีเก่านะคะ แต่รถไม่เก่าแน่นอน ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสภาพยังพร้อมใช้งานมากนะคะในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ และยางนะคะ ทั้ง 4 เส้นเป็นปี 2018 นะคะ บอกเลยว่า พร้อมใช้งานมากๆค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และได้เสริมในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ นี่เป็นสีทูโทนด้วยตัดกับสีดำดูดีมากๆเลยค่ะ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ ได้มีการติดฟิล์มและคิ้วกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คิ้วกันสาดนะคะ เดิมๆจากศูนย์แน่นอนนะคะ และในส่วนของมือจับประตูด้านนอกนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ด้านท้ายของรถคันนี้กันบ้างนะคะ สำหรับด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายนี่ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะคะ ก็คือมีการออกแบบได้อย่างลงตัวมากนะคะ อันนี้ยังเป็นตัวเดิมอยู่ คิ้วฝากระโปรงท้ายนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ และด้านท้ายก็ได้มีเซ็นเซอร์ท้ายทั้งหมด 2 จุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ นุ่นบอกเลยว่านี่มีถาดยางรองไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างมากๆนะคะ ภายในนี่และได้มีของไฟมาติดมาให้พร้อมนะคะ ตอนกลางคืนนี่บอกเลยว่าหยิบของได้อย่างสบายมากๆเลยค่ะ และด้านล่างนะคะ ก็มีล้ออะไหล่สำรองเครื่องมือแม่แรงนะคะ เตรียมพร้อมไว้ให้คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ เรามาเริ่มกันที่แผงประตูด้านในนะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ และได้มีการตกแต่งด้วยแถบสีเทานะคะ ให้ดู ทันสมัยนิดนึง และในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ที่ปรับไฟฟ้านี่ค่ะ กระจกทุกบานนะคะ เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ บอกเลยอำนวยความสะดวกมากๆ มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นถุงลมนิรภัยจำนวน1คู่หน้านะคะสำหรับคอนโซลกลางนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเสียงนะคะ เดิมๆมากับตัวรถนะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ เครื่องเสียงได้ด้วยนะคะ มากับตัวรถนะคะ แอร์นะคะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับมือและเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับเบาะนะคะ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆมากับตัวรถเลยนะคะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ สีดำดูแลรักษาง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในกว้างนะคะ มีพื้นที่เหนือศีรษะ มีพื้นที่วางเท้านะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ นั่งได้สะดวกสบายมากๆเลย เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องตัวรถคันนี้กันบ้างค่ะ สำหรับห้องเครื่องตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ นี่เป็นเครื่องเดิมๆจากศูนย์นะคะ แท้ๆเลย เครื่องยนต์นี่แห้งสนิทนะคะ เงียบมากๆคันนี้ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ รถนี่บอกเลยสภาพเดิมๆนะคะ แม้กระทั่งคานหน้านี่ยังไม่เคยผ่านการเปลี่ยนน็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เช่นเดียวกันนี่น็อตไม่เคยขยับ รอยเม็ดอาร์ตรอยมาร์กต่างๆ แต้มสีต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอก.สติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าห้องเครื่องนี่สวยมากๆนะคะ สวยทั้งภายนอกและภายในค่ะตัวรถคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda City 1.5 SV ปี 2009 คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ